สวัสดีครับ เช้านี้เราอยู่กันที่อ่างเก็บน้ำห้วยตะคร้อนะครับ จังหวัดนครราชสีมา นะครับ น้ำก็กำลังดีเลย หมายนี้เขาบอกว่ากระสูบนี่ฮอตมากนะครับ จากที่เฝ้ามานี่คือเห็นเป็นฝูงอยู่ตรงช่วงนู้นแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองหาตัวกัน นะครับ น่าจะ มีตัวเลยแหละ โอเค มาแล้วก็ลองกันเลยดีกว่า โอ้โดนมาแล้วแต้มแรก มาแล้วเชียว แต่ทำไมมันเหมือนไม่ใช่กระสูบเลยอะ อ๋อกระสูบนี่แหละ ยังไงแต้มแรก นี่มาถึงแล้ว นี่ มาแล้วนะครับ แต้มแรกของเรา สวยงาม นะครับไซส์รับแขกของเรานะ โอเคไปแล้วเจอกันใหม่ ไว้ตัวใหญ่แล้วค่อยมาเจอกัน ไปแล้ว อุ้ย ในกล้องไม่เห็นนะ แต่ผมมาเห็น เต็มๆเลย โคตรใหญ่ ขยับใกล้ไม่ได้ครับ ใกล้กว่านี้นี่หนีแล้ว
5 minutes later.
โดนทันที แต่ว่าไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะ <laughs> โดนแบบเล็กๆ ไม่ค่อยใหญ่อะแต่โดนเล็กๆ <laughs> โอ้ย อยากเจอใหญ่ๆเนี่ย อยากเจอใหญ่ๆเหมือนกันนะ ไป อ่ะไว้เจอกันใหม่ เฮ้ย โดน เอ้ากระทุงเหวด้วย ไอ้ยา กระทุงเหว เฮ้ย ทำเป็นเล่นไป เฮ้ยเฮ้ย ทำเป็นเล่นไป กระทุงเหว โอ้โห กลิ่นนี่คาวมือเลยนะเนี่ย <laughs> กัดเหยื่อ โอเค โอเค เดี๋ยวไปละ ถ่ายรูปสักหน่อยดีกว่า ขอถ่ายรูปหน่อย โดนแล้วอะไรไม่รู้แหละ แต่โดนแล้วล่ะ อะไรไม่รู้อ่ะ โอ้โหวิ่งตื้อเลย ทำไมมันตื้อขนาดนั้น ทำไมตื้อขนาดนั้น โอ้โห วิ่งตื้อเลย อือหือ นี่แหละ โอ้โห มาแบบตื้อๆครับ นี่เลยเห็นไหม แล้วแบบไม่สู้แม่เลยนะมาแบบตื้อๆเลย โอ้โห ยอมใจจริงๆ เอามา เอาให้เหนื่อยเลยเอา <laughs> ไม่ใช่หรอกไม่ใช่ว่าผมอยากให้มันเหนื่อยหรืออะไรนะ คือผมเอาสวิงล็อกกับกิฟไว้อยู่ไง เดี๋ยวนะผมปลด มา อึ๊บ นี่แหละเจิมของใหม่พอดี เจิมของใหม่ โอ้โห ไกลมือด้วย โอเค เจิมของใหม่ครับ สวยงาม สวยงามตามท้องเรื่อง สวิงอันใหม่ นี่ ได้ข่าวกระสูบละเรียบร้อยไปถ่ายรูปมาสักหน่อย โอเค โอเค ไม่กินก็ปล่อยนะครับ ไป ไว้เจอกันใหม่ ไป ติดสาหร่าย ไปละเรียบร้อย เจอกันใหม่